สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่ไม่ได้ป้ายยาหรือรีวิวมานานมาก กลับมาคราวนี้นุ่นก็จะมาป้ายยาของดีให้ทุกคน ได้ดูกัน อยากให้ไปตามแบบตามมากๆ เพราะว่ามันคุ้มอะเลยว่าถ้าเกิดใครได้ฟังแล้วก็อยากจะซื้อตามอย่างแน่นอน เพราะว่าสินค้าเขาดีจริงๆ แล้วนุ่นก็เคยรีวิวให้เขาไปแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าสินค้าดีก็เลยแบบกลับมารีวิวซ้ำให้นุ่นนะมีปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ ปกติเป็นคนที่ขาวอยู่แล้วนะทุกคน นุ่นขาวอยู่แล้ว แต่ว่า แค่สีผิวมันไม่สม่ำเสมออะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่เราใส่เสื้อแขนยาวบ้างแขนสั้นบ้างอะไรบ้างแล้วออกไปเจอแดดใช่ไหม มันก็จะทำให้แบบว่าสีผิวเราไม่สม่ำเสมอเลย ตัวนี้นะคะเขาเป็นครีมกลูต้า เป็นครีมกลูต้าที่แบบว่า ใช้แล้วอะ มีคนรีวิวแบบเยอะมากๆ เห็นผลจริงแล้วก็ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ไม่อันตราย แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นออร์แกนิกนะคะทุกคนค่ะสองตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะสองตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นแบบ มั่นใจมากที่อยากจะมารีวิววันนี้ ก็คือของแบรนด์ Loccistar นะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครีมกลูต้านะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็น whitening serum นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาไล่ทีละตัวเลย ตัวนี้คือครีมของ Loccistar นะคะ ทุกคนสูตรที่นุ่นใช้ก็จะเป็นสูตรตัวครีมสีฟ้าจะเป็น day cream นะคะ ทุกคน day cream ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ได้ทั้ง face แล้วก็ and body เลย นุ่นก็จะใช้แต่กับตัวส่วนใหญ่ แล้วก็ใช้มาแบบสักพักแล้วพอเห็นผลก็เลยแบบรีบทำคลิปมารีวิว แล้วก็อยากจะป้ายยาให้ทุกคนแบบไปตำอะไปซื้อ ไปตำกันเถอะ ของดีจริงทุกคน ด้วยตัวที่สูตรสีฟ้าเนี่ยเขาเป็นสูตร day cream ใช่ไหมมันเป็นใช้ในตอนกลางวันตอนเช้า ตัวนี้นะคะเขาจะช่วย boost ผิวด้วยกลูต้าวิตามินซีที่แบบ 50 เท่าเลยนะเขาจะมี ส่วนช่วยในการยับยั้งเม็ดสีเมลานิน อย่างที่นุ่นบอกว่าใครที่มีผิวคล้ำ หรือว่าผิวไม่กระจ่างใสอะทุกคนลองใช้ดูไม่ให้แบบว่า ไม่ให้ผิวเราคล้ำไปกว่านี้อะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ นอกจากผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนเขาก็จะช่วยยกกระชับผิวด้วย hyaluronic acid นะคะ ทุกคนค่ะ คือใช้ไปอะมันก็จะทำให้ผิวเราแบบเต่งตึงขึ้นกระชับขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็ ทำให้ผิวเราแข็งแรงด้วยนะคะ ทุกคนด้วยจมูกถั่วเหลือง อย่างที่นุ่นบอกว่าตัวนี้สารสกัดเขาเป็นออร์แกนิกใช่ไหมทุกคนจะมีจมูกถั่วเหลืองในการช่วยแบบ เรื่องของการ ทำให้ผิวเราอะแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ด้วยความแนนุ่นจะเปิดให้ดูว่าครีมเนื้อครีมตัวนี้นะคะเขาเป็น ตามสีสูตรเลยค่ะคนถ้าเคยแบบ เป็นสีฟ้า นี่ พอทาไปแล้วเนี่ย อย่างที่นุ่นบอกว่าสีผิวนุ่นมันแค่ไม่สม่ำเสมอบางจุดเฉยๆนี่ไงคือคนข้อศอกอะไรเงี้ยเมื่อก่อนแบบเป็นเด็กก็ เล่นเยอะไปหน่อย นี่นะทุกคนคือทาส่วนที่แบบเราส่วนที่มันคล้ำได้เลย แล้วก็ เนี่ยไม่เหนอะหนะเลยทุกคน อีกอย่างหนึ่งก็คือนุ่นอะใช้คู่กับเซรั่มของ Loccistar ด้วยนะคะทุกคนก็คือตัวนี้นะทุกคนค่ะ เซรั่มตัวนี้เนี่ยเป็น brightening serum เป็นเซรั่มวิตามินซีทุกคน แล้วอีกอย่างคือขวดใหญ่มาก ให้เทียบกับหน้าขวดใหญ่มากแล้วก็คุ้มมากอยากจะบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมาบอกสรรพคุณก็คือเขาเนี่ยช่วยผลัดเซลล์ผิวนะ เป็นตัวช่วยทำให้ขาวไวขึ้น 10 เท่าเลยนะคนเร่งขาว ก็คือถ้าเกิดใครที่ใช้คู่กับครีมอะ ขาวแล้วขาวไปอีกทุกคนค่ะเร่งขาวใครที่แบบว่ารีบใช้ผิว ใครที่แบบว่าจะไปทะเล summer นี้ใช่ไหมคะทุกคน ใส่บิกินี่เอาไปใช้คู่กันนี่คือคุ้มแบบคุ้มมากๆ ตัวนี้เขาจะมี arbutin นะคะ แล้วก็กลูต้าเนี่ย อย่างที่นุ่นบอกว่าเขาจะยับยั้งในการสร้างเม็ดสีเมลานีนนะคะทำให้สีผิวอะ ใครที่มีสีผิวเข้ม สีผิวแบบไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยทุกคนใช้ไปทำมันก็จะกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาจะผสมน้ำนมปรับผิวขาวไปด้วยเพราะว่ากลิ่นมันหอมมากกลิ่นหอมเหมือนน้ำนมเลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะใครที่ผิวไหม้แดดไปทะเลมาอะไรเงี้ยทุกคนวิตามินซีช่วยได้ทำให้แบบว่า ปรับสภาพผิวผิวที่ไหม้แดดหรืออะไรต่างๆเนี่ย ฟื้นฟู2ตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะนุ่นใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เอาจริงๆอย่างที่นุ่นบอกเลยนะคะ ว่านุ่นมีปัญหาแค่อย่างเดียวก็คือเป็นปัญหาสีผิวไม่สม่ำเสมอ คือบางส่วนก็คล้ำอะไรเงี้ยทุกคนใครที่ยังไม่ได้ใช้ลองไปใช้ดู2ตัวเนี่ยสอง แบบอ่ะทุกคนแบบซื้อแบบเอานี้ไปแล้วก็อันนี้อาจจะไปแบบเปลี่ยนเป็นสูตรอื่นก็อะไรก็ได้ที่มันแบบที่เราอยากใช้อ่ะลองมันสามารถหาข้อมูลได้ในเว็บของ Loccistar เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวนุ่นแปะลิงก์เว็บไว้ให้แบบเพื่อนๆเข้าไปอ่านเนาะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะทุกคนนุ่นอยากจะบอกว่าเขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มทุกคน Brightening Serum เนี่ยปกติเขาจะอยู่ที่ราคา
ค่ะ
1,700 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีๆนะคะทุกคนก็คือเหลือเพียงแค่850เองทุกคนค่ะมันคุ้ม อยากจะบอกว่าคุ้มมากๆส่วนครีมอะทุกคนครีมกลูต้าตัวนี้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรสีฟ้าที่นุ่นใช้อยู่ตอนนี้นะ จาก 3,700 บาททุกคนค่ะ ขนาดเนี้ย 3,700 บาทนะคะ ทุกคนเหลือเพียงแค่ 1,850 เท่านั้นเอง มันคุ้มมากๆคนค่ะซื้อ2อย่างเงี้ยคุ้มมากๆเลย อยากให้ไปตามกันจริงๆทุกคนค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับแบรนด์ละกันกับแบรนด์ Loccistar นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์เว็บไว้ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ แปะเพจของแบรนด์ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ตามเข้าไปดูเข้าไปส่องรีวิวกัน ซึ่งมันเป็นรีวิวจริงที่ว่าผู้ใช้จริงเขามารีวิวกันเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะ ไปตามดูเลยใครแบบถูกใจสูตรไหนก็ไปซื้อกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะโปรโมชั่นต่างๆ ตัวนี้นะคะจาก 3,700 นะคะ เหลือ 1,850 นะคะ ตัวนี้นะคะ Brightening Serum นะคะ จาก 1,700 บาท เหลือเพียง 850 เท่านั้นเองนะคะทุกคน ใครสนใจนะเข้าไปซื้อกันได้เลย